เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วครับ โอ้ โห อาจารย์ครับโหดร้ายเหลือเกินครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง STR Top TV สำหรับวันนี้ผมมีคอมเมนต์แฟนมวยญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ หลังบัวขาวชนะน็อกโคตะมิอุระในยกที่ 3 ในการชกไฟต์พิเศษที่เวทีราชดำเนินนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันศึก KT Presents Legend of ราชดำเนิน ที่นำบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ตำนานวงการมวยไทย หวนคืนสังเวียนเป็นครั้งแรก ในรอบ 18 ปีนะครับ มาขึ้นชกแบบ Exhibition Kickboxing Match นะครับ พบกับโคตะมิอุระ นักมวยชาวญี่ปุ่นวัย 20 ปีนะครับ โดยในยกแรกนะครับ โคตะเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่เยอะกว่า และพยายามออกอาวุธเข้าใส่บัวขาวนะครับ แต่ยังไม่เข้าเป้า และมาในยกที่ 2 นะครับ บัวขาวเริ่มบุกมากขึ้นนะครับ ออกหมัดชุดสลับ และเข่าบินใส่โคตะหลายจังหวะเลยนะครับ และมาในยกสุดท้ายนะครับ บัวขาวเดินบุกเข้าใส่เต็มที่ ทั้งตีเข่าและรัวหมัดชุดเข้าใส่นะครับ จนสุดท้ายกรรมการต้องยุติการชกนะครับทำให้บัวขาวเป็นฝ่ายน็อก TKO ไปในยกสุดท้ายนะครับ และเราไปฟังความคิดเห็นแฟนมวยญี่ปุ่นและเกาหลีใต้กันเลยครับ โดยเริ่มจากคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นก่อนเลยครับ โดยท่านแรกครับมาแสดงความคิดเห็นว่า จบด้วย TKO เบาๆ ในนาทีสุดท้ายเป็นผลงานที่ดีที่สุด บัวขาวไม่โจมตี KO ฉันคิดว่าบัวขาวเป็นคนที่มีบุคลิกอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่หัวใจ แค่ตอนจบเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชมและทิ้งสิ่งเร้าสำหรับมิอุระไว้ ซึ่งหลังจากตรงนี้ครับก็มีชาวญี่ปุ่นอีกคนมาตอบกลับว่า มิอุระไม่ใช่มือโปรซะหน่อย ซึ่งในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวญี่ปุ่นท่านนี้มาคอมเมนต์ว่า โชว์บัวขาวนั้นสุดยอด ถึงอย่างนั้นมิอุระก็เป็นผู้เล่นที่ดี และน่าดึงดูดตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ซึ่งในความคิดเห็นต่อไปคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ความกดดันจากบัวขาวช่างอัศจรรย์ ฉันรู้สึกเหมือนเขาสามารถชนะเขาได้ทุกเมื่อ ฉันคิดว่ามิอุระมีประสบการณ์ที่ดี เหนือสิ่งอื่นใดฉันดีใจที่ได้เห็นบัวขาว ต่อยกันเป็นครั้งแรกในระยะเวลานานมานี้ ขอบคุณนะบัวขาว คอมเมนต์ต่อไปครับ บัวขาวใจดี มันวิเศษเกินไปที่จะชนะด้วยการทำแบบนั้น โดยที่ไม่สร้างความเสียหายเลย ซึ่งน่าจะหมายถึงว่าโคตะนะครับ ไม่ได้รับความเสียหายมากนักนะครับ ในการแพ้ครั้งนี้นะครับ ซึ่งในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นถึงบัวขาวอีกว่า บัวขาวมันเจ๋งจริงๆ ฉันคิดว่าทุกอย่างเกี่ยวกับเขาคือตำนาน มิอุระก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล พลังจิตที่ยอดเยี่ยมและเทคนิค สามารถเห็นเกมที่ยอดเยี่ยม ผมมีความสุขมาก ขอบคุณสำหรับเกมที่ยอดเยี่ยมนะ บัวขาว ซึ่งความคิดเห็นต่อไปคนนี้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ฉันเข้าใจดีว่าโคตะทำงานอย่างหนักเพื่อเรียนรู้ เพื่อไม่ให้อับอายกับชื่อพ่อของเขา footwork ยังดูอ่อนเยาว์และเละเป็นน้ำเลย ฉันไม่มีอะไรนอกจากความถ่อมตัวและขอบคุณบัวขาวนะ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า แม้จะไม่ KO แต่ความสงบของบัวขาวก็น่าทึ่ง รู้สึกเหมือนเป็นการอุ่นเครื่องที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งในคอมเมนต์ต่อไปชาวญี่ปุ่นท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ต้องใช้ความกล้าที่ยืนหยัดอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุยังน้อย เวทีที่คุณกำลังต่อสู้กับบัวขาวอยู่ในระดับสูง ขอบคุณมากสำหรับการทำงานหนักของคุณ คอมเมนต์ต่อไปครับ บัวขาวเข้าใจ ถึงการจัดการแข่งขันนี้เป็นอย่างดี ยื้อไว้จนครบ 3 ยก แล้วค่อยปิดบัญชี คุณจิตใจดีมากบัวขาว คอมเมนต์ต่อไปครับ น้ำใจของบัวขาวเป็นสิ่งที่เข้าใจกันดี เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมิอุระเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก ต่อไปครับ ในการแข่งขันนี้ฉันก็รู้สึกว่าสามารถเอาชนะเขาได้ทุกเมื่อ บัวขาวเข้าใจถึงการต่อยครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นการแข่งขัน เพราะฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับบัวขาว และเริ่มสนใจศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้ และในคอมเมนต์ต่อไปคนนี้มาคอมเมนต์ว่า แน่นอนว่าเขายังไม่ใช่คนที่สู้บัวขาวได้ ฉันคิดว่ามันเยี่ยมมากที่ฉันได้สัมผัสกับความกดดันนั้น โชคดีนะโคตะมิอุระ และขอขอบคุณบัวขาวและผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ต่อไปครับ น่าแปลกใจที่มิอุระสามารถเตะได้แบบนี้ เขาเตะดีและเขายังมีโอกาสพัฒนาอีกมากมาย ดังนั้นผมจึงอยากให้เขาทำให้ดีที่สุด ซึ่งในความคิดเห็นต่อไปคนนี้มาแสดงความคิดเห็นถึงมิอุระว่า คุณมิอุระเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก และในฐานะคนที่รู้จักบัวขาว แค่เห็นเขาต่อยกันก็ขนลุกแล้ว ต่อไปครับ ฉันรู้สึกว่ามิอุระมีสายตาที่ดี แต่มันเป็นแมตช์ที่ฉันเห็นว่าการโจมตีนั้นควรมีการป้องกันที่ดีที่สุด ซึ่งในความคิดเห็นต่อไปนะครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ถึงอย่างนั้นผมว่าบัวขาวยังอยู่ในระดับที่ต่างไปจากเดิม ซึ่งหลังจากตรงนี้นะครับ มีชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับ มาตอบกลับว่า หากคุณเป็นแฟนของมิอุระ คุณอาจคาดหวังไว้ แต่มันอยู่คนละระดับกันจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ บัวขาว เหมือนผู้เล่นที่หลุดออกมาจากอนิเมะ ฉันรู้สึกประทับใจที่เขาได้กลายเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยม ด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้แบบโบราณ และเสน่ห์ทางเพศ ขอขอบคุณนะ บัวขาว ต่อไปครับ มันวิเศษเกินไปหรือเปล่า ที่จะเอาชนะโดยไม่ทำให้บาดเจ็บสาหัส ใบหน้าของมิอุระยังคงสวยงามมาก ฉันต้องการให้คุณคลานขึ้นจากที่นี่ และปีนขึ้นไป สู้ต่อไป โคตะ ต่อไปครับ ฉันร้องไห้เพราะความเมตตาของเขาเมื่อจบการแข่งขัน ขอบคุณนะ และมาฟังคอมเมนต์แฟนมวยเกาหลีใต้กันบ้างครับ โดยคนนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ตราบใดที่คุณดูแลตัวเองดีๆ คุณก็จะสามารถต่อยได้เป็นเวลานานได้ ซึ่งในคอมเมนต์ต่อไปคนนี้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ถึงจะหล่อ แต่ก็ดูผอมกว่านักมวยทั่วไป และร่างกายของเขานั้นทำจากเหล็ก พลังแบบนั้นมาจากที่ไหนกัน ซึ่งในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้มาคอมเมนต์ว่า เมื่ออายุ 40 ปี เขามีเรี่ยวแรงที่ทำแบบนั้นได้ มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ต่อไปครับ น่ากลัวจริงๆ ที่คนแก่สามารถทำแบบนี้ได้ และในความคิดเห็นต่อไปนะครับ ชาวเกาหลีใต้คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ว้าว ตอนจบนั้นเหมือนตีกระสอบทรายเลยแหละ ต่อไปครับ ฮะ ขอโทษนะโคตะ เรามาต่อยกันอีกครั้งเมื่อบัวขาวอายุ 50 ปีนะ ก็คนนี้นะครับมาแซวโคตะนะ และในความคิดเห็นต่อไปนะครับ ชาวเกาหลีใต้คนนี้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า อย่างที่คาดไว้ความแตกต่างของทักษะล้นหลามแน่นอน ต่อไปครับ ความแตกต่างของประสบการณ์ก็เป็นปัญหาเช่นกัน แต่เนื่องจากระดับน้ำหนัก ความแตกต่างของความแข็งแกร่งทางกายภาพ จึงดูมีนัยสำคัญ คุณจัดแมตช์นี้ไปทำไมกัน และในความคิดเห็นต่อไปนะครับ ชาวเกาหลีใต้คนนี้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า มือใหม่ชาวญี่ปุ่นที่อ่อนแอ และนักชกเก่าแก่ที่เป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในโลก และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้มาคอมเมนต์อีกว่า ทำไมคนจีนและคนญี่ปุ่นถึงชอบชกกับนักชกมวยไทยที่เก่งที่สุด ตลกที่ประเทศไม่มีทักษะ แต่กล้าไปต่อยอะไรแบบนี้ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ครับ โดยชาวเกาหลีใต้คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันรอคอยที่จะพบกับคุณอีกครั้ง บัวขาว สิ่งเหล่านี้ก็เพราะเงินเท่านั้น ครับสำหรับคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นและชาวเกาหลีใต้นะครับ ที่มีความรู้สึกต่อแมตช์การแข่งขันนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ หากท่านมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างครับ มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ